ครับเก็บตุ๊กตาเลย
สดค่ะ
ปาดกล่องเพิ่นก็แบบว่า
ถ้าได้ปรับ
น้องหยองน้องต้าวหยองครับ
สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ แอดมินนะครับก็จะพาแฟนคลับมาดูเบื้องหลังของศิลปิน ทุกๆคนนะครับที่ไป
กำลังแต่งหน้าค่ะ
ร่วมงานวันเกิด
มาได้
Happy Birthday ของต้าวหยองในวันที่เก้าที่ผ่านมา
มันแบบ บรรยากาศรูปมาถ่ายรูปกับแฟนคลับนะคะ
สำหรับเบื้องหลังการเตรียมความพร้อมตางๆนะครับทุกคน
มัน่มีตลอดในร่างกายกูดิ
เป็นอย่างไรนะครับ
เอ้า
สนุกสนานกันแค่ไหนก่อนที่จะทำการแสดงนะครับก็จะพามาชมนะครับบรรยากาศอย่างที่แฟนคลับได้เห็นได้ชมกัน
เขาบอกกูย่อบอกกูห้องอ่ะ เออแต่งตัวไม่เสร็จเลย ยังค่ะ เอาอันนี้ก่อน ดู ดูน้องหล่อมากเลยนะคะ
ช่วงนี้นะครับก็เป็นการเก็บภาพระหว่างต้าวหยองกับทีมงาน กับแอดมินบีบีนะครับแล้วก็อีก หลายๆคนนะครับก็ช่วงนี้ถือโอกาสก่อนที่จะทำการแสดงนะครับเก็บภาพสวยๆกัน
มาถ่ายแม่ มาถ่ายเร็วๆมา เดี๋ยวให้พี่บีถ่ายก่อน
มาอาจารย์อาจารย์ล่าแล้วเนาะเห็นน้องๆคนเดียวแล้วเนาะ หมดเขตพรุ่งนี้นะครับน่าจะให้เดือนละ เดือนละห้าพัน
เอียง
ไม่รู้ว่ากี่เดือนแต่รู้ว่าเดือนละเห็นระบุมาว่าเดือนละ อันให้ให้เงินเดือนนี้ว่าเดือนนี้พวกนี้ยังไง
พอเนี่ย
หมดเขตพรุ่งนี้นะครับสิบธันวาพรุ่งนี้วันสุดท้าย
เฮ็ดได้อย่างนี่
รีบลงทะเบียนนะครับ
ทะเบียนอย่าง
กลุ่มกลางคืนนี่แหละกลุ่มดนตรีทุกอย่างเลยนักแสดง
ว่าเอา
เดือนละห้าพัน
นะ นี่นะคะดูไว้นะคะ เอา <coughs> อีบอลสวยมากค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี หกพันสามร้อย คนของป้าสี่นะครับ ถึงแค่เดินมาดู
กล้องสดเหรอ
สดค่ะ
ปาดกล่องเพิ่นก็แบบว่า
อันนี้ในเพจเหรอเธอ
โอ๊ย หลอดไฟซื้อไปแล้วสร้างงานหลายๆนั่น
อันนี้ดาราท่านหนึ่งนะครับอันนี้ดาราท่านหนึ่งมาแล้ว ดารารับเชิญจากช่องวันนะครับ น้องเนิร์ด
ห้ามแคบหน้าจอกูไปลงก่อนกูเด้อมูมึงอยู่นี่ เปิดข้อตีจะไปหาเมียบัตรบ่ เออ เออ วันทูเห็นฟันค่ะ
แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับอย่าลืมติดตามระเบียบวาทศิลป์นะครับจะเปิดวงวันที่ สิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับโดยใช้สถานที่จังหวัดมหาสารคามนะครับวัดโนนสแบงเป็นบ้านของหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัย
น้องหล่อมากเลยนะคะ
ก็อีกหนึ่งข่าวสารนะครับใครที่เป็นแฟนคลับระเบียบวาทศิลป์แฟนคลับศิลปินณราบุตรท็อปธนาชัยนะครับเจสีต้าวหยองก็อย่าลืมไปให้กำลังใจในวันที่สิบสามที่จะถึงนี้นะครับกับ คอนเสิร์ตนะครับเปิดวงอย่างเป็นทางการ
มาถ่ายแม่ ถ่ายถ่ายเร็วๆมา
ของระเบียบวาทศิลป์ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากไทยสารคามพาเพลินสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
แล้วพี่ถ่ายก่อน